สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของบอสกันตานะคะ วันนี้นะคะมีโอกาสได้มานั่งทานกาแฟจิบกาแฟที่ริมน้ำค่ะ ซึ่งร้านกาแฟนะคะอยู่ไม่ไกลจากสายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ ขับรถเพียง 5 นาทีนะคะ เส้นทางจากรีสอร์ทนะคะจะผ่านปางช้างไทรโยคนะคะ เส้นทางที่จะไปถ้ำกระแสนั่นเองนะคะ ตรงระหว่างทางผ่านนะคะ ทุกคนจะได้พบกับร้านกาแฟที่อยู่ ท่ามกลางต้นไม้แล้วก็แม่น้ำด้วยค่ะทุกคนค่ะฝั่งตรงข้ามปางช้างไทรโยคของเรานั่นเองนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ชอบในการท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนสามารถแวะมาเที่ยวที่อำเภอไทรโยคของเรานะคะ ห่างจากตัวเมืองกาญเพียง 40 กิโลค่ะ เส้นทางอำเภอไทรโยคนะคะ มีเส้นทางท่องเที่ยวมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ การล่องแพที่สนุกมากๆ นั่นคือล่องแพลอยคอสวนสนุกลอยน้ำที่สายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ มีร้านกาแฟมีร้านอาหารมากมายค่ะ ชื่อว่าริมน้ำคาเฟ่นะคะ เป็นร้านกาแฟแล้วก็มีอาหารที่เป็นสไตล์ร้านข้าวแกงนะคะ แต่ที่สำคัญคือทุกคนจะได้นั่งทานอาหารริมน้ำนั่นเองนะคะ กาแฟรสชาติอร่อย นั่งจิบริมน้ำนะคะ ถ้าใครนะคะ อยากเห็นช้างเล่นน้ำก็มาที่ร้านกาแฟริมน้ำนี้นะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นตอนช้างเล่นน้ำได้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เล่นน้ำกับช้างมาที่ปางช้างไทรโยคนะคะ โครงการ Elephant Haven Thailand ส่วนใครที่อยากจะได้ห้องพักราคาพิเศษติดต่อสายธารไอยรารีสอร์ทนะคะอำเภอไทรโยคกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ใครอยากจะจิบกาแฟก็มาที่ริมน้ำคาเฟ่นะคะ อยู่ห่างจากถ้ำกระแสไปนิดเดียวนะคะ เส้นทางท่องเที่ยวที่อำเภอไทรโยคของเรานะคะ บอสกันตาพาเที่ยวอยากพาทุกคนมาเที่ยวที่อำเภอไทรโยคนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ทุกคนกดหัวใจกดไลค์กดแชร์